เปิดกล่องเปิดกล่อง ลงของไงวะโอเค เอ ลง ผีมาผีมาโอ้ย ย่อไงวะชิบหายแล้ว อ๋อโอเค ใช่ไหมชิบโอเค อีสลับของกับน้องแมวเหรอ โอเค สลับของกับน้องแมวโอเค มือใหม่นะครับไม่เล่นนาน คือแบบเราอะไป เล่นเซิร์ฟที่มันแบบของเสียตังค์อะ แล้วแบบเพิ่งรู้ว่ามันเปิดฟรี อีกอันหนึ่งเว้ย เสียเวลาแบบนั่งรอว่าเอ๊ะทำไมเซิร์ฟเก่ามันเข้าไม่ได้วะนู่นนี่นั่นอ๋อที่ไหนได้แม่ง เปิดเซิร์ฟใหม่ครับ เราก็ติดตามข่าวตลอดนะ อ้าวเพื่อนตายซะแล้ว เราจะบอกว่า ใครที่ดูรายนี้ก็ฝากไปสนับสนุนเกมด้วยนะครับเกมคนไทยเกมดีนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะมันทำพิธีจริงเหรอ ทำไมไม่มีหลอดอ่ะ เดี๋ยวนะยังไม่ทันอะไรก็บักแล้วเหรอโอ้
ไม่มีไข่เจียว
ไม่มีไข่เจียวแล้วหนึ่ง ไม่มีไข่เจียวให้พี่ จะโดนไหมเนี่ยชิบหายแล้ว อ๋อมันถือไอเทมไม่ได้ใช่ไหมโอ้ย ตุยตุยตุย โอ้เรียบร้อยแตก เอาไม่ฆ่ากูด้วย ขอบคุณครับ
ป่านนี้เมียที่บ้านถือสากรอแล้วมั้งเนี่ย
เอาเรียบร้อย บ่นถึงเมียแล้วนะครับหนึ่ง หายาก่อนเลย เจอคำพิธีก็เอาก่อนแล้วกัน ไม่ใช่วิ่งไปวิ่งมาโป๊กับผีนะ ตุยอีกรอบ โอ้ชิบหายแล้ว เกือบ ใช่โรงยามที่ช่วยเราปะ อ๋อไอช่างอู้ชิด อย่ามายุ่งกับกูไปก่อนไป เพื่อนขอโทษนะแต่ฉันเพิ่งกลับมาเล่นขออยู่หลังตู้กันนะ ไป อ้าวเรียบร้อย เพื่อนตุยไปแล้วเรียบร้อยแล้วทำไงแล้วเนี่ยพิธียังสวดไม่เสร็จสัก โอ้ยเข็มฉีดยาไปไหนวะ โอ้ยชีวิต ชาตินี้กูจะได้ฮิวไหมเนี่ย ตายละ ช่องติดเหลืองแล้ว อุ้ย ไม่เจ็บนะ กันทางไว้ก่อนแล้วกันเกตขึ้นยังเอาขึ้นแล้ว เมื่อกี้แม่งไม่ขึ้น เล่นเกมเนี่ย อ่ะเสร็จหนึ่งทีไป ปัก อุ้ยแม่งมาหากูแน่เลย เฝ้าวิญญาณเลยวะไม่เฝ้ามั้ง โอ้ย ปล่อยหนูไปเถอะพี่ ไปไหนดีอะ พลังงานหมด
ไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียว
อะไรวะตบตีไม่มีไข่เจียว ไม่มีแล้วพี่ผมไม่มี ผมจะตุยแล้วพี่ โอ้ยตุยเรียบร้อย โอ้ยเพื่อนดันตายก่อนเสียดาย จบเกมพี่เอกชนะ
君の虜になってしまえばきっと。
ตั้งรูปรอๆไปหนึ่งที ตาแรกที่ก็โอเคแหละมั้ง รอดเกือบคนสุดท้าย ตาที่แล้วนี่แบบ ดวงอะไรก็ไม่รู้เก็บไม่เจอสักอย่าง เก็บเรียบร้อยของฉันละ ดูเป็นคนใจร้ายหรือคนใจดีดีเนี่ย เดี๋ยวเจอผีก่อนเลย ทางทูบ พิธีอยู่ไหนวะ อยู่ข้างในนี่เหรออ๋อ โอ้ โอเคโอเคเพื่อนรอให้อยู่ แล้วก็หาของเปิดกล่องไป เฮ้ย เอามานี่เพื่อน เอามานี่ เอามานี่ ไปไหนอะอ๋อ น่าจะไปกล่องนู้นแหละมั้ง คืออะไรอะ ข้าวสารเสก จะเสกใส่อะไรล่ะเนี่ย เราเป็นสายเปิดกล่องอะ เราต้องเปิดกล่องให้เพื่อนกัน ตัวอะไรอะ ใกล้เรามากเลย โอเค โอ้เพื่อนอยู่แถวนี้แล้วเนี่ย โอ้เนี่ย เสียงชัดเจน ไปแล้วแหละ อันนี้สวดได้แล้ว อ๋อ สวดเสร็จเป็นหนึ่งที่แล้ว
นะโมนะโมนะโม
อุ้ยธิดาเหรอ ไม่ใช่ดิ ไอ คนพี่ชื่ออะไรวะ ยันอะของเซิร์ฟเวอร์ก่อนอะของที่เสียตังค์มันมีหายด้วยนะ เออ ช่วยเพื่อนสวดละกันกันไป จะได้ไปสวดกับผีได้
นะโมเมสุขโตนะโมเมโส
เรียบร้อย เราจะได้เปิดกล่อง อ๋อ เออ เอาหุ่นมันออกได้นี่หว่า เดี๋ยวมันมาพอดี โอ้ย อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครอะ อะไรอะ ไม่ใช่มันเหรอ อ้าววาร์ปไปไหนอ่ะ ไม่ใช่นี่ เอ้าเราได้ทูบอีกชิบหายเอ้ย เราต้องเอาไอ้นั่นอะเอาที่ปักอะเราจะได้ทำพิธีที่3อะ ลุงยามต่อยแล้วอะ อ่ะได้ของทำเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อน อ๋อยา ลงยา ลงหายาอยู่เราก็ลืมไปว่าเราถือยานะครับ เออ มาดิ ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน เรายังไม่ต้องการเราหาของอ่ะ กล่องอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นไง โหพอจะหาเจอ เกมนี้มันดีว่ะ หมายถึงเนี่ยที่อัปเดต patch มาเนี่ยมาอยู่แบบฟรีเนี่ย ถ้าเป็นของเก่าคือแบบต้องกดให้ครบอะ3 อันอะมันถึงจะเปิดเสร็จ เออดีดีดีชอบ อุ้ย จะว่ามาหาฉันไหมเนี่ย เอาไม้ดีคออยู่โอเคเพื่อน ต่อต่อต่อ อุ้ยมาแล้ว ว้าว อ้าวช่วยแต่เพื่อนแต่ตัวเองก็ตุย ตาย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 ช่วยเพื่อนไม่มองตัวเองเลยว่าเป็นมือใหม่ มันตามอ่ะตามอ่ะทำไงดีอ่ะมันตามอ่ะ อุ้ยห้องตัน หลอกผีแล้วหนึ่ง แต่มันก็ยังตามอยู่วะตายแล้วโอ้อยู่หน้ากูด้วย เฮ้ยยังไม่อยากตายอ่ะขอโทษเพื่อน กอง อู้ตามกูมาแล้วเรียบร้อยแตก อะไรอ๋อ โอ้ตุย ตุยครับตุย รออะไร เรียบร้อยผีรีคอเลือดไปแล้ว เราตุยอะ ไม่รู้เป็นแบบเวอร์ชั่นเก่า ตอนตุยมันจะรีคอให้ผีอะ เพื่อนอีกคนอยู่ไหนสวัสดีเออ เอาแล้วสวดวิธีใหม่ทำไมอะใช่ปะใช่ นิพาช่วยเราด้วย อยากเล่นน้องนะแต่แบบน้องบางมากไม่เหมาะกับมือใหม่ น้องคือโดนพี่เอกอะฟาด3 ทีตายไม่รู้แบบเหมือนเซิร์ฟเก่าอะแต่คือแบบถ้าเซิร์ฟเก่าคือแบบโดนพี่เอกฟาด3 ทีตายเลย น้องคือบางมาก เพื่อนหน้าตาลมตุมบอลกันอยู่ในขับเนี่ยแหละ แล้วก็หาอะไรที่มันนั่นก่อนแล้วกันนะ ป้องกันตัวเองแล้วก็หิวตัวเองด้วย โอ้โหไม้เรียวมารัวๆชีวิต กล้อง โอ้ ชิด โอ้ย
ทำกูไว้ ตายซะให้หมด
ไม่โดนกูหรอก โอ้ชิดฮะเปิดงี้เลยเหรอ โอ้ชีวิต
สวดกันอยู่ได้
โอ้ โอ้เราตุยใช่ไหมเนี่ย เราตุยใช่ไหม <laughs> นัวผีมาก อะไรกันครับเนี่ย
จะฆ่าแกตายซะไอ้ผีเลว
หนีเลย เพื่อนพยายามแบบสู้กับผีเอาแต้มอะ ลูกประคำเต็มเลยเนี่ยข้างนอกเนี่ย ไม่เอาไปต่อยผีอะสองสามทีก็ตายแล้วเนี่ย
โดนอีกครั้งเลย ไม่ตายซะ
ตายซะนี่นะเอ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ นานจัง เพื่อนพยายามกันจังเลย อ๋อมันรีคอจากน้องนิพาตายนี่หว่า
จะดีนะ
ก็คือแบบเนี่ยความลำไยของนางธิดา เอ๊ะธิดาหรืออะไรนะ เนี่ยบอก น้องธิดาโดนแบบสามฮิตแตกอ่ะเนี่ยเหลือหนึ่งฮิต ถ้าผีตีตายนี่คือแบบรีคอเลือดละ ไปเราออกดีกว่า ไปเล่นเกมใหม่ดีกว่า ดูเพื่อนนานสู้จนหมดเวลาแน่นอนดูละ